สองแก้วเลยเนาะ
สุภมังคเลือดลำลิทธิเดชลือซ่า หน้าโถสดยอดย่านไต่แก้วสวัสดีน้อม ในข้องพุทธบาท คุณประพุทธคุณพระธรรมคุณประสงค์ยกใส่เก่า ย่อไว้ระหว่างเสียน บัดนี้พร้อมแล้วทุกท่านทุกคนได้บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสกาเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนา ตังธัมมังอภิปูชยามา อะรนาสกาเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตั้งข้างล่างก็ได้หรอครับ ได้ได้เอาฟังข้างล่างตั้งฟังข้างล่างตั้ง
สุ นันตุ พนโตเยเทวาสังฆา สมากตาดุลาเทพยุดาโจทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งสุรสพมตนทรงวิมานลือเด พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์ขจรแยงผลพุงตนรัศมีหุงเวหา
เอาซ้ำนั่นละได้ละ
พาราหัวสุรินทราตนมืดฟ้า มุ่งมืดหนาทั่วเวหนตนทรงวิมันภาสาน ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตใน วิมานทั้งสี่ เคิมพญาทตาลัทธาพญาวิรุลหา พญาวิรูปขาพญากุเวลุลาเจ้า เป็นเขาเป็นเขาแก่เทพพยุดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ทุกผู้ผาสตะ วรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาน ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพัน และลิงลำทวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนตรงวิมานเยี่ยมพอ กาบทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดีนางธรณีนอนแนบนามทุกเถื่อนธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยันนาม ทุกเถื่อนธรรมหินผาในไพนาและยันกวง กวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปครณีและยมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสีทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสาง หลวงกวงและหลวงฮีไตลิเพียง เหนือผาใดผาดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอยุธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศของอาณา ขอนชื่นเทพพยดาเจ้าตนปกปักรักษายังพระธาตุพระนม บรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา ขอนเชิญเทพพยุดาเจ้าทั้งหลายตนปกปักรักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดอาจหนองหานหลวง ขอนเชิญเทพพยุดาเจ้าทั้งหลายตนปกปักรักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา ขอนเชิญเทพพยุดาเจ้าเหล่าเทวา ตนปกปักรักษาวิทยาลัยนวมินทราชินี มุกดาหารถิ่นสถานแห่งนี้ขอนเชิญท่านทั้งหลายได้เสด็จลีลาเคลื่อนขาดยาตา เสด็จลงยังมณฑลพิธีกระทำราบาสีสู่ขวัญ ให้แก่ผู้บริหารบุคลากรนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารในกาลบัดนี้ ทุกท่านทุกองค์ ทุกตนก็ข้าทูลสัพเพเทวา สากจังราธนังกโร มา ปริตวานเมตังสเมตาภะทัน ตา อาวิกิตจิตต ปริตังขนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิรี สิขรตะเตจันทลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรวนะขหะเน เคหวัตถุมหิเข เต โอมมาจยันตุเทวาชลทลวีสเมยขะกันทพนาคาหา ติทันตาสันติเกยังมุนีรวจนังสาธบุเมสุนันตุ อายาจนกาโลอายัมพทันตาอายาจนกาโลอายัมพทันตาอายาจนกาโล อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สินสี สีสีสิทธิ พระพรบวรเวนวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคตังคลาดิเรกอเนกสวัสดี อาทิถูกใช้สีจานกำจัดภัยริสตุพินา อังคันอาจมงคลผุดเป็นบุญแก้วเกิดหาลือหาดลำเลิศมหาพลา สุขีทิยาเวนวิเศษเสาเป็นเกตแก้วเก่งอุตตมังคลา สุนักตาสุมังคลาอาวาโหวิวาหา ชัยยาสิทธิพระพรไมตรีจงมีแต่ท่านผู้อำนวยการทศพลสุวรรณไตร ท่านรองผู้อำนวยการบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหาร ให้อยู่สุขสำราญตาบเท่าต่อภาปริยาทั้งบุตตาและลูกเต่า ให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายกิ่งสำบายบางลำเลินค่อยข้าแก้วเกิดกลางห้องทั้งรีพ้นและไฟหน่อยอายุคอยจากชีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอดหอยเก้าขวบเน่านานฝูงศัตรูหมู่มันอย่ามาพันบังเบียดได้ขอให้พระแก่นไทยมาตัดส่องสรยานหลวงมาโจมควันลานเจ้าให้ใหญ่สูงลงมาจูงควันลานเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าคอนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มัน ให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขาลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยำเดือนสี มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแทนพญาปมฟ้าฟ้า มือนี้แม่นมือปีสง่าหมอทว่ามือนี้แม่นมือแข็งและวันดี วันเศรษฐีอมุตตโชคเพิ่นจึงได้ ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งอาจเอิญคุณขวัญ ให้ขึ้นเสมอจอมภาษา คุณขวัญขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์คุณขวัญขึ้น เสมอดังแสงตะวันวันดิถีอมุตตโช โตกใบนี้แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วศรัทธาทั้งหลายได้ปุนแปลงแล้วยังหุ่งเฮืองงาม ในทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางมีทั้งสาวงามและเฒ่าแก่ มีพ่อแม่ลูกเต่านารีมีทั้ง เศรษฐีถ้วยข้าครูบาอาจารย์นับหน้าถือตา ทางชาวเมืองพระบุญเฮืองงามเลิศฟ้าเสด็จขึ้นขี่ค้อนมาแก้วมาเหียกเอาขวัญ ว่ามา เดือขวัญเดิน นะ มีทั้งเฒ่าแก่มานั่งล้อมอยู่สอนร้อนสายสมอนแต่เฮาทอนนี้แล้วย่อพาขวัญขึ้นกาบ่มีแกนเบิดแต่เฮาทอนนี้แล้ว ขวัญเจ้านี้แม่นไปอยู่ทินใด ข้าขอเชิญเอาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือ ข้าขอเชิญเอานางคำเฟือผู้อยู่กำไฟใต้ข้า เชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมา ซอยคุณซอยย่อพาควันลานเจ้าเยิ อสิบหมอสะคำลุกมาแต่ผู้คอยมา ซอยคนซอยย่อพาควันลานเจ้าเยอสามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวงมาซอยคุณซอยย่อพาควันลานเจ้าเยอ สามสิบหมอหลวงลุกมาแต่ผู้ผาผู้เขามาซอยคุณซอยย่อพาควันลานเจ้าเยอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย นะ ได้ยินบอนวันเอิ่นไม่ไม่เฝ้าดวนมาเด้อ ได้ยินวอนวันเสียงให้ก้าวบอนวันเอิ่นให้เจ้าเดินมาพี่อาคารเลียนบ้านอยู่เดนอ มือนี้พ่อพามจึงได้ห้องเฮียเอิญขวัญเจ้า ไปอยู่ ใส่
มาเด้อขวัญเอ้ย
นา หรือเจ้าอยู่ทั้งใต้พื้นแผ่นปัทภี ขอให้ธรณีนางได้บอกมาจ่าเบา ให้เจ้าขึ้นมาเบาให้เจ้าขึ้นมาว่าขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าบนเบื้องไฟสวรรค์ ให้เจ้าเฝ้าดวนดันตัดฟ้าวาโยมาเด้อ ให้เจ้าเร็วพลันลงดวนถึงสถานที่ เหลือมีชนละที่น้ำลำธารให้ไหลผ่านควันเอ๋ย ควันเจ้ายาสู่ยานให้ลอยคำตะฟังชน หกก็ให้มนป่าใหญ่พงหนามาเด้อ มีผู้ผาเขาสูงละเมิดมุงขวางกัน ให้เจ้ายับหินก่อนได้ยินบอนวอนเอิญให้เจ้าดวนมาเด้อแดดออกให้เจ้าส้นห่มโบ ฝนตกให้เจ้าส้นห่มบา ฝนตกเศร้าเจ้าจังยางมาเด้อเดินตำทาง เดียงดังเดียงดังมาบ้านเจ้าหมู่เฮา อย่าไปมัวเมาเสือมาเด้อบันสีคำตาเว้นลงคำคำตาเว้นคำคอยคอย ขวัญนาดน้อย หายเต้ามอ ว่ามาเด้อ ขวัญเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย มืดพ่อมาเต็ม
โอ้ โอ้ นะ เชิญเราขวัญอ่อนลาถ้าลักกาน้อยอ่อนอ่อนเชิญเราขวัญทนเท้า ให้ไว้เฝ้าอย่าอยู่นานอย่าอยู่นาน บาดว่าหอดเดือนสามลมสิมาเต่าตองหอดเดือนไอเดือนน้องลมสิตองผัดเต้าหนาว มาเพ่นเสียงว้อยว้อยคอยสิคำมาแล้วนะ บาดว่าหอดเดือนห้าเมษายนต้นปีใหม่ แสงอาทิตย์ผัดแห้งใหม่แม่งกี่ให้ผัดแห้งตอม ฝูงหมูนกน้อยห้องละกี้ละกางสังกาละเขาละอละแอเสียงชวนกันบินเมื่อนอนสิงาคองค่อยคอม โอ้โอ้โอ้ตุยเว้ยมันสิว่าว่าตุยเว้ย ว่าตุยเว้ยมาแล้วหน้าขวัญเจ้า ให้ตามา ให้ตามาว่ามาเด้อขวัญเอ้ ย นะ ขวัญของเจ้านั้นนาแม่นไปหน้าหรือไปให้หรือไปหลงป่าไม่ไปส้มสร้างแม่พาย ย่านเสือไล่เสือเขียวเสือเหลืองและเสือโคงย่านเจ้าลงลองเล่นไปลอยน้ำแม่กระแส ย่านงูเงือกปากแหล่สีดึงจองลงวัง ย่านสัตว์สามีพิษสิตอดตายหายไว้ มาไว้ไว้ท่านพอทา มาไว้ไว้ท่านรองพอทา มาไว้ไว้คุณคู่ทา ขวัญเจ้ามา พอมวน ให้เจ้าหีบเจ้าด้วนมาหอดเฮือนหอดเจ้าให้หันหน้าเข้าสู่เคียง ผ้าเข้าตอนได้จัดแต่งมาคอยปูป่ามีได้แต่งเตรียมมาไว้ กล้วยหรืออ้อยข้าวหวานแม่นได้แต่งป่าปิ่นปิ้งประสงค์จำเจ้าบองเชิญเอาขวัญของเจ้ามากินให้มันอิ่มเด้อขวัญเด้อ คันเจ้ากินอิ่มแล้วเชิญขวัญเจ้า เข้า สู่เคียงว่ามาเด้อขวัญเด้อ
เอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
นะ
คักคักคัก
หัวแล้วมือกาจึงได้บายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีงามดูอาจผูกควันลาดเอาควันว่ามาเยอะขั้นว่าผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญบุคลากรผู้บริหารผู้อาจารย์นี่นั้นมาเยอะขั้นว่าผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญลูกๆนักเรียนนักศึกษานี่นั่นอยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก่อกูทูล ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในการละนี้นี้เมื่อนาขวัญผู้บริหารบุคลากรเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารอย่าได้ถอยซาเสียสีขอให้มีอายุยืนยาวยาวอย่าได้สั่นมันให้เจ้ามันปานงามเขากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเทือนสางโฮง มันให้เจ้ามันปานโป่งสางล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสมินใหญ่เพียงต่อควันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักควันเจ้าอย่าได้กลอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเทาอย่าได้เกาเสียสี ขอให้ขวัญบุคลากรผู้บริหารเจ้าหน้าที่ นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัย นวมินทราชินีมุกดาหารในเทือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนัง มีสุขังพลังขอ ให้ตั้งเทียงมันดอมทานจงเจริญ ดอมทานจงเจริญว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ชัยตุภวังชัยมังคลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะปฏิกตยานุภาเวนะชีวสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตทุนนิมิตาอวมังคลวินัสสันตุอายุวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังลาพังโสธิพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิยยสวาสตวัสสาจะอายุชีวสิทธิภวันตุเตยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามานาโปสกุณสัทโทปปะกะโหตุตกตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ สาธุเกจิจิตังอาจารยทานัยุโตเมตสุขังมหาลพังมหาอุเปียงมาเกจิจิตังอาจารยทานัยุโตเมตสุขังมหาลพังมหาอุเปียงมาเกจิตังอาจารยทานัยุโตสุขังมหาลพังมหาอุเปียงมะสาธุพุทธปสิทธิเมธรรมปสิทธิเมสังฆปสิทธิเมสัพเพเทวานุโมทันตุยันโตหังภคินีอาริยายชาติยาชาโตนาพิชาสัจจิจาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะสุติเตโหตุโสติกปัสสะสาธุสาธุสาธุอมกุกะนะโมพุทธยาอมบังบังสังขังบังบังเวียงเจสันมาบังตนกูพียิ่งกลัวพีตาพ่องผีร่องกลัวพีตาแตะไม่ก็เท่าแดกตาผีอมสหะ สาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์คุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพยุดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายที่ได้เสด็จลงเป็นสักขีพยานในการกระทำลาบาสีสู่ขวัญให้กับผู้บริหารบุคลากรเจ้าหน้าที่ลูกๆนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารแห่งนี้ในการรับบันนี้ผู้ข้าขออ้างเอาคุณงามความดีคุณพ่อคุณแม่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์เทพธรรมทั้งหลายได้ปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้มีอายุวันนะสุขภาละด้วย คุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้เมตตาอำนวยกรุณาเมตตาเกื้อทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการให้บริบูรณ์สมบูรณ์ให้บริบูรณ์สมพรดังจิตปรารถนาทุกสิ่งอย่างทุกประการอมอุอะมุมะมุมามหามุนมั่งสัพพะกะลังยังเต็มดีคือเก่าเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถุงขอให้ใส่ห้องห้องดังคำในเบาให้เงินคำเข่าในกระเป๋าแนนอึงตึง
สาธุสาธุ
สา ธุ ครับจักหน่อย
ให้ให้เลือกตามสมควร ให้เลือกตามสมควรเนี่ย ค่ายค่ายถึงเลยขายถึงค่ายค่ายถึงเลยเนี่ย